สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องเกษตรรวมมิตร ช่องวิถีชีวิตของคนเลี้ยงงัวและการเกษตร ทุกชนิดครับ มื้อนี้ครับมาหน้าครับพี่น้อง แดดขนาดครับโอ้ยพุ่น แดด เขากำลัง หว่านไม้ครับพี่น้องซุมนี้ทั้งด้านหลังนี่ หว่านได้หลายมือแล้ว ซุมหว่านไม้ก็มีซุมกำลัง สูบน้ำใส่ก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ ซุมหว่านก่อน ได้ประมาณ สองอาทิตย์แล้วครับพี่น้อง พูน ผู้หนึ่งมันกำลังหลกกาอยู่ทางพุ่น ฮ้อนครับพี่น้องครับนี่ ทางอุดรได้อพี่น้องได้อนี่เด้อ พุ่นครับ กำลังสูบน้ำ สูบน้ำใส่เขาไหม พึ่งว่านครับพี่น้อง ว่านไว้ พอถึกแดดแน่ครับ แห้งตายครับพี่น้อง ขันบอดสูบน้ำใส่กับ นกก็ไม่กินครับ นกพิราบ นกพิราบนกกระจาบมากิน นี่นะครับพี่น้องบ้านไม่ ที่แรกก็เกิดดีอยู่ เอาไปเอามานกเริ่มกินเรื่อยกินเรื่อยกินเรื่อยก็เริ่มบางก็เลยสูบน้ำแซ่ใส่ครับพี่น้อง สูบน้ำใส่ว่ามันนี่เป็นยังไง เฮ็ดยากครับพี่น้องปีนี้ทั้ง กุมภาวาปีเฮาบ้านเสียบครับพี่น้อง บ้านเสียบอำเภอกุมภาวาปี จังหวัดอุดรธานี นี่ครับ หมองสีก็บ่เกิด สิได้สามเอาแล้วครับพี่น้อง ได้สูบน้ำใส่ พ่อให้เพิ่น ได้ยืดจักหน่อย ฮ้อนครับพี่น้องเอ้ยฮ้อนคัก นี่ครับ ซุมนี่ว่านก่อน ว่านก่อนได้ประมาณสองอาทิตย์ ช่วงนั้นน้ำหลายครับพี่น้องว่านพร้อมกันบ่ได้ ก็เลยได้ว่านเป็น แถวเป็นแถวไป ระบายน้ำออกไปเรื่อยๆเอาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ของผมซะก่อน พุ่นแม่บ้านมันกำลังมา ลกกาที่ไปสามทงนึงอีก ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับ ถ้าให้พี่ให้น้องเบิ่งทางกุมภาวาทางบ้านเสียบเฮา เป็นแบบใด นี่คือทาง ข้างบนแน่จักหน้อยเด้อพื้นที่ข้างบนแน่จักหน้อยครับพี่น้องคันพื้นที่ลุ่มก็เป็นแบบนึงอีก ครับผมคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องเด้อทางช่องเกษตรรวมมิตร คลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ